นี่เด้อ
เอาฮักกันก่อน
อ่ะ
นี่ฮักถามทิ้งฮักฮักก่อ
อู้กันก่อน
โอ้กัดโอ้กัดดีๆ
อู้กันก่อนใช้
ก็นี่มาชึงชึงละ
อ่ามาชึงชึง
เออแม่ มานี่เฮ้ยฮักแถมอ่ะอันนี้อู้แต่เนอะ คิดไปพ่อพูดแก ก็แค่คางอ่ะ
ยิงขายิงก็ไปเฝ้ามาได้ ไม่กินยังที่ไม่เลี้ยงเลย
คิงมีตายหรอ
หาหมี
แฮมีแฮก็เลี้ยงไปเลยค่ะ
<laughs> อู้คำสดเนาะ
ก็ให้มีอ่ะเออคิงใส่ก้อนมันมีการชึงชึงละ
ใส่แล้วใส่แล้วเอาเพลง
มาใส่มาใส่
ก็ใส่แว่นมา
เพลงเพลงเดียว
มาใส่
ได้
เพลงเดียวเพลงเดียว
เออ
ชึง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 น่ะ
เนี่ยชึงชึง เอาบะหมี่ชึงชึงก็ได้
เออมันมีเอาชานากับงูเห่าเอา
เออ เออแค่นี้
เออ
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง
เออ
เช็ดน้ำต
เออ
เอเล
า
่
แล้วลืมกันได้ไห
แบงไปเลย
ใส่แว่นแหละใส่แว่นแหละแบงอ่ะ
ม
เออใจก่อน
ใส่แว่น
ฉันเป็นใครเธอลืมไปแล้ว
กีตาร์
เออกีตาร์
อ่
หรือ
กีตาร์ด้วยกีตาร์ด้วย
า
ฉันคนเดิ
เออ
อ่
ม
กีตาร์ด้วย
า
ที่ยังคงจะร
เอัอ
กรักเธอ
เปิ้ลเอาตรงนี้ออก
เนี่ยกูจะปิ้งเนี่ย จะขี่มาปิ้งนี่เนี่ย ควาย แง่บุกแล้ว
ทำไมฮะนี่กีตาร์นะเว้ย ได้ดิ
ดึงดึง เช็ดน้ำตาแล้วลืมกันได้ไห
เอออะ
อ่า
ม
ใส่แว่น
ฉันเป็นใคร
ขาไม้ก็ขาไม้
เธอลืมไปแล้วหรือ
ขาไม้ขาไม้ขาไม้
ฉันคนเดิ
กำเลยเอา
ม ที่ยังจะคงจะรักรักเธอ
เอา
แม้ว่าเธอจะทิ้งฉันไปวันนี
ดังๆหน่อยขอเสียงหน่อยดัง
้
เอาเสียง
หน่อย ดังหน่อย
ไม่มีโอ้แล้วมาถึงโอกาสในเวลาที่เธออ่อนแอ
มันดังแล้วไปลี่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 ด้วย
นี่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 อะ แค่บุกมือ
ก็ลำโพงว่าอย่าแตกอ่ะ เอาใหม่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 
โอ้หมอมาหมอไม่ไอ้เนี่ยสักอย่างอะ
เอาใหม่
ดังฮั่นแหละ
เอาเช็ดน้ำเนี่ย
โอ้ฮะอีท
เออ
เออเสียอารมณ์พี่แบง